แต่พอเข้าไปสังเกตเราเป็นม้าอาชนัยเราก็รู้ว่าอ่ะ เอ๊ะลมที่มันไหลเข้าไหลออกอารมณ์พัดไปมามันไม่ต่างกันเนาะ <coughs> มันก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตนะ เอาแล้วใครรู้มันอยู่เนี่ย เราจะไม่สังเกตเลยเหรอว่า ใครรู้ลมหายใจอยู่ทั้งทั้งที่ลมไม่รู้เรื่องอะไร ใช่ไหม อย่างเนี้ย ปุ๊บเราจะรู้จักแล้วรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต นะ จิตตสังขารเราก็เห็นแล้ว มันปรุงไปสุข ไปปิติใช่ไหมแล้วจิตตสังขารสงบระงับ มานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆ เราเริ่มรู้จักแล้วอ๋อจิตขยับไปปรุงแต่งอะไรยังไงปุ๊บ เริ่มมาเห็นแล้วเริ่มมาจับตัวจิตได้แล้วอ๋อจิตกำลังรู้ลมอ๋อเป็นอย่างนี้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต ทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยอยู่ นะ ความปราโมทย์ใจจะเกิดขึ้น นะ อืม